มาติดตามชมกันนะครับ ขอโชคขอลาภกับคุณแม่ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น มาครับมาดู วันนี้วันที่ 30 นะครับ วันที่ 30 มกราคม 2567 มาดูกัน มาดูกันว่า ตาแต่ละคนตาจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับโชคกับลาภของแต่ละบุคคล เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง
ใส่แว่นกันเห็น
เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง
ตัวเดียวกันพร้อม
มาดูใกล้ๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง
ชัดเลย
ชัดเลยนี่เห็นป่ะ
เห็นละ
เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นทาง ก็ให้
มาเลย
หลายๆคน หลายๆคน สายตาจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับโชคลาภของแต่ละบุคคล เคยมาขอคุณแม่ไปครั้งหนึ่ง คุณแม่ก็ให้โชคให้ลาภมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ต่อไป รอดูนะครับ
คือตัวใดบ่เห็น
เดี๋ยวจะเข้ามาให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆว่า
น้องข่อยเห็นชัด
กล้องตัวไหนชัดเนาะ
กล้องคอย
กล้องพี่แม่ติ
เห็นหรือยังครับ ถ้าเห็นแคปไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้นะครับ
แต่อันนี้ให้เพิ่นมาเบิ่งอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง
อ่ะถ่ายที่ละถ่ายแล้วก็บอกสวัสดีค่ะแก้วฟ้าพารวย
สวัสดีค่ะ แก้วฟ้าพารวยนี่เสียงจริง ของจริงตัวจริง
ออกมาเลยทุกคน สวัสดีทั้ง16
16 สวัสดีทั้ง 16 คนค่ะ
ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของช่องแก้วฟ้าพารวย
ขอให้ เฮงเฮงรวยๆปังๆ กันทุกคนนะคะ
ที่เข้ามารับชมช่องของแก้วฟ้าพารวย
<laughs>
ขอทุกคนเฮงปังๆรวยๆมีโชคมีลาภ
เว้าภาษาอีสานนี่แหละเนาะเว้าบ่ค่อยเป็นนำเพิ่นดอกอัน เฮาจริงๆจังๆก็เอาอันขอให้มีโชคมีลาภสุผู้สุคนที่เข้ามาเด้อจ้า เบิ่งกัน
ขึ้นมาก็เห็นไปไปโอ้ยมีการมาอีกแล้ว
แต่ว่าตัวเนี้ย งาม
เป็นแนวทางเท่านั้น
นี่ตัวเนี้ยงาม ชัดแจ๋ว
ชัดเจนเป๊ะ
อันนี้เพิ่นขึ้นให้เห็นโลดเนาะ
เออ ผมก็เดี๋ยวคุณเห็นเด่นชัดแน่นอน
ชัดแจ๋วเลย มีโชคมีลาภนำเพิ่นเด้อจ้าถืกแล้วก็พากันเฮ็ดบุญอยู่พุ่นล่ะบ่ต้องอันนี้ดอกเด้อจ้าแค่เป็นแนวทางให้ซื่อๆ
รอลุ้นตัวสุดท้าย นี่แหละครั้งแรกของการไลฟ์สด บอกเขานำมาเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกของแก้วฟ้าพารวย
ที่ได้ไลฟ์สดในช่อง
ถ้ามีโชคมีลาภก็สิมีครั้งต่อๆไปก็บอกเพิ่น
ทาง YouTube ถ้าใครเข้ารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีหาแนวทางใหม่ๆ ให้ได้รับชม ต่อไปเรื่อยๆ
หวยหามหวยเบิ้ลจ้ะ หวยหามหวยเบิ้ลเด้อจ้ะที่ข่อยลงไป หมู่บ้านนี่
ยังป่าเป็นยูทูบบ่ลูก
ที่
เบิ่งเอง
ข่อยลงไปที่ว่าอัน พระอาจารย์อาจารย์นอตตี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นติดคุกที่ข่อยลงไปนะ722
ตัวสุดท้ายก็ไปเห็นแล้ว
ตัวสุดท้ายก็2ได้ละหญิง จ้ะมองชัดๆ272เด้อพี่น้อง นะ
เนี่ย
ให้มีโชคมีลาภนำกันหวยเพิ่นดังหลายก็มาเอาหวยเฮานี่ล่ะเพื่อหวยเฮาเป๊ะ ผู้ใดที่เพิ่นมาทีหลังก็นี่เด้อเบิ่งเอาเด้อจ้าแคปไว้ เพื่อมีโชคมีลาภนำกัน
อืมให้เขาแคปไว้
แคปไว้เด้อจ้า อันนี้จุดธูปให้ แต่ว่าอันนี้เด้อจ้าผู้ใดมาเบิ่งทีหลัง อันนี้ลูบแป้งให้อันนี้ ลูบแป้งให้อันนี้ก็ขึ้นชัดคือกันเด้อจ้านี่ แต่ฝันเห็นเพิ่นว่าเพิ่น ก็เป็นแม่ตะเคียนแหละนะแต่ว่า ฝันเห็นเพิ่นเพิ่นเป็นจระเข้
อืมปากเพิ่นเหมือนเลยเนาะ
นี่
ตอนนี้ถอยออกมาก็ไทย จังยาว
สิถ่ายสิให้เบิ่ง ลำต้นเพิ่นจ้ะ แต่ในฝันนี่เห็นเพิ่นเป็นเข้ เพิ่นเป็นคู่กัน
นี่
นั่น อีก
หญิงหญิงเอาแป้งมาลูบลูกมึงลูกหญิง
เพิ่น เหมือนเพิ่น เป็นแบบคู่กัน
เออแป้งมาลูบลูกดิให้แม่จุ่มไร เพื่อเป็นแม่ก็ลูก
แต่ในความฝันนั้น
น้องหญิง
ในความฝันเห็นเพิ่นเป็นจระเข้
เป็นผู้ลูบแป้ง
ปากเพิ่นก็คืออยู่เด้อจ้ะ
น่ะเออนั่นล่ะคือโพดคุณแล้วคุณ
เนี่ย ปากเพิ่นก็คืออยู่
เออ
แต่ว่ามัน
คือบ่คอมเมนต์มาเบิ่ง
เออ แต่ว่าก็บ่เห็นมีคอมเมนต์ขึ้นมาเลยพ้อง
บ่มี YouTube
บ่
เดี๋ยวเขาไป
เป็นครั้งแรกที่
ยังบ่ทันฮู้
ไอ้ไลฟ์สดมื้อนี้จ้ะเป็นครั้งแรก ก็เลยยังบ่ทันได้รู้อั่น
มาเบิ่งมาเบิ่ง
วาดว่าอิหยัง
มาเบิ่ง
ขอแม่เพิ่นแล้วขอลูกเพิ่นบ่อีบาดทีนี้ อันนี้ขอลูกเพิ่น แป้งอีกจักหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันแนวตาคนพวกคือกันเด้อ
อืม เห็นพอ ลูกให้32
หือ
13 2
บ่ บ่เห็นเลย
เห็นบ่นี่
เห็นแต่ฝั่งทางพุ่นชัดแจ๋ว
ทางนี้มัน
แต่ฝั่งทางนี้บ่ชัด
บ่ค่อยชัดปานใด แต่ก็ให้เบิ่งเอา ตาผู้ใดเห็นอันใดก็
เนาะ
ว่ากัน
แล้วแต่เพิ่นน่ะเนาะ
เออ
โชคไผโชคมันเนาะ
เออ อันนี้คือลูก ขอนำลูกเพิ่นนั่นนี่
อันนี้ขอนำลูกเพิ่น
เดี๋ยวติดตาเพิ่น เออ
แต่นี่ แต่ว่าอันนี้เห็นหม่องนี้นี่ นี่แหม
เออ
นี่ <laughs> นี่ อันนี้เห็นหม่องนี้นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ นี่ก็เป็น นี่ เห็นบ่หญิงเนี่ย นะ นี่ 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 เนี่ย เห็นไหมอันนี้
นี่ไง เข้าไปดู
นี่
แต่จะโชคไผดวงมัน
เออ แล้วแต่โชคไผดวงมันเด้อจ้ะ
อิ่มยังบ่หาย
อีก หญิงคือเร็วแท้
หมุนติ้วติ้ว เดี๋ยวแห้งเนี่ย เดี๋ยวนี้ยังคือเร็วแท้ หมุนอยู่ติ้วติ้ว มาแล้ว มาแล้ว
พอดีเขาหยุดไลฟ์
แล้ว
เออ ไลฟ์พอดีก็สิได้เบิ่ง
หญิงเห็นคอมเมนต์บ่หญิง อัน บ่ มีคอมเมนต์บ่
ยูทูบ
บ่ ที่จริงต้องมีแหม มี เพิ่นมีตัว ก็จังว่าแล้วเนาะ เป็นครั้งแรก
เออ เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกที่ไลฟ์สด ยังบ่ทันฮู้ว่าการเฮ็ดจังใด เดี๋ยวต่อไปมีโชคมีลาภนำกันก็สิ
ก็สิได้ลงให้
สิ อัน พาไปเบิ่งเรื่อยๆ
เออ ช่วยกดติดตาม
เออ กดติดตาม
กด Subscribe
กด Subscribe ให้แก้วฟ้าพารวยด้วยนะจ้า
จะได้หาโชคหาลาภ
ก็กดเข้ามาเรื่อยๆ หญิงเห็นก็มีแบบชอบหรือไม่ชอบ เห็นป่ะ แชร์
อ๋อ มันหมุนอยู่ เออ มันเน็ตปั่นแรงแห้งนะ
แต่ว่าตัวนี้ก็งามคือกัน ตาเพิ่นเนาะ ถ้าตาผู้ใดเห็นอีหยังก็ได้
แล้วก็มีชอบ เขาก็กดไปนี่
เฟซบุ๊กผมตัวไลฟ์สดมันยังแล่นดืดๆๆๆ นี่
คำอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอ มันมีอยู่นะ
เออ รายงาน ความคิดเห็นนี่เดี๋ยว
นี่เด้ นี่คำอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอ
เออ เนี่ยมันต้องเข้าจุดสามจุดพี่
ผู้ชม
ความเชื่อ ความคิดเห็น
จำนวนการกดชอบอยู่สามคน ผู้ชมอยู่เก้าคน
ตอนนี้เก้าคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ
เออ เอาให้ขึ้นแบบนี้
ขอให้ด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เปิดประตูเงินประตูทองให้ทุกผู้ทุกคนที่อยู่ในไร่
จบไลฟ์เพิ่นเท่านั้นล่ะ
มื้อนี้ก็จะขอจบไลฟ์ ถ้าเฮามีโชคมีลาภนำกันก็ค่อยว่ากันใหม่เด้อจ้ะ เฮ็ดก็เฮ็ดบุญไผบุญมันนั่นล่ะ บ่ต้องมาอันนี้ดอกเด้อจ้ะ ถือก็เฮ็ดบุญไผเฮ็ดบุญมันนั่นล่ะแก้วฟ้าก็เฮ็ดบุญแต่แก้วฟ้านี่ล่ะจ้ะ ว่าแต่ดวงสมพงษ์กันเปิดประตูเงินประตูทองให้เด้อเฮงๆรวยๆปังๆทุกผู้ทุกคน
เออ ลงไหลเออ
ปิดตัวนี้
นั่นแหละ ตกลง ตกลงตีละเออนั่นเรียบร้อย
ตกลง